โอ้มันยากขนาดนั้นเหรอ นะ ศาสดาก็เป็นของศาสดาเราก็คือพระพุทธเจ้า นะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเข้าใจไหมล่ะ ที่เราเคารพนับถือ นะเข้าใจไหมและทำไมไม่เอา พระพุทธรูปมาตั้งอยู่ด้านหลังทำไมไม่เอาภาพพระพุทธเจ้าอยู่ด้านหลัง นะมันอยู่ในใจนี่ นะกราบถูกหมดนั่นแหละพระพุทธเจ้าเนาะถูกท่านหมด นะก็มีหนุนแขนอยู่ฝั่งโน้นหน่อยก็รูปพระพุทธรูป แขนอยู่ฝั่งนี้ก็กษัตริย์ นะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่10แต่กล้องมันมีแค่นี้ นะก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่ง นะที่เปิดโอกาสนะถ้าเจ๋งจริงก็ไปทำเหมือนท่านสิ ไม่ หรอกนะท้าให้ ท่าน นะไปพากันไปซื้อที่ดินทัก100 ไร่1,000 ไร่ แล้วก็สร้างกุฏิกรรมฐานสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดอานาปานสติท่านนะพากันไปทำของสู้สิ ฮะ มันมีแต่พูดปากไม่ได้พูดเข้าข้างท่านนะลองทำเหมือนท่านลองดูท่านก็แสดงให้ดูแล้วเนี่ย นะเข้าใจไหมล่ะ มันเป็นอคติเฉยๆนะคนนะ พระทั่วไปนี่ก็แก่อยู่เห็นไหมนะทำทานกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไม่เห็นเป็นไร นะเข้าใจไหมล่ะ ไม่ดูเหรอไม่มีตาดูเหรอ เต็มอยู่นั่นเดินหาแจกทานอยู่2 ปี 3 ปีก็เห็นมีอยู่พระ นะใช่ไหมแล้วสอนแนวความทางที่จะพ้นทุกข์เนี่ยทำไมไม่เอาล่ะ ฮะ ทำไมไม่อัตตามันเยอะขนาดนั้นเหรอ ฮะ และท่านในยุคนี้เนี่ยนะครูบาบอกว่าเลย ศาสนาพุทธเนี่ยในยุคการปฏิบัติเนี่ยครูบาว่ามีสีสันขึ้นมาเยอะเลย กระตุ้นให้คน นะพระก็เยอะชีก็เยอะคนก็หลั่งไหลเข้าไปทำบุญทำทานไม่เห็นเหรอ มีตาหรือเปล่า นะมันตาบอดสีหรือเปล่ามนุษย์เนี่ย ฮะ ดูหน่อยสิดูท่านทำหน่อยสิ มีแต่มาขัดแย้งกันเนี่ยโอ้ยไร้สาระนะความเบ้าแล้ว ชาวพุทธ อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดหรืออานาปานสติมันเป็นยอดของธรรมแล้วนะ เป็นเส้นทางที่จะดำเนินเข้าสู่ความพ้นทุกข์แล้วไม่สนใจนะจะไปสนใจอะไรล่ะ ฮะ จะไปสนใจอะไร ครูบานี่ได้บอกมาเลยก่อนมาบวชมันจะมีสักที่ไหมที่ไม่ต้องทำอะไร บิณฑบาตกลับมาแล้วก็ฉันแล้วก็เข้าสู่การประพฤติปฏิบัติเลย เอาหงอาหารไม่ต้องยากที่นี่ครบหมด ค่าน้ำค่าฟงค่าไฟค่าเสียครูบาอาจารย์เป็นธุระให้